ประเคนถวายกัณฑ์เทศน์ปูจา นครกัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นกัณฑ์รวมชะตาปีเกิด ในเชิญเลยครับด้านหน้าเลยนะครับ ซึ่ง รวมเป็นตัวแทนประเคนของคุณเอกชัยสงอุปการมาได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ และเจ้าภาพท่านอื่นๆ ที่เอ่ยนามไปแล้วทั้งหมดทั้งมวลขอเชิญคุณธีรศักดิ์คุณพรทิพย์ศรีสำราญได้เป็นผู้แทนน้อมประเคนถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่าน ได้กรวดน้ำรับพรจากองค์แสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาดีและในติคากาลบัดนี้เจ้าสมณศรัทธา มูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายคณะทั้งภายในภายนอกภายในไม่มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอารามาธิปติวัดพระสิงห์วรมหาวิหารฐานันตระตินีเป็นเก้า ว่าภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าจุตนหนภายนอกศรัทธากุลุอุปถากใหญ่น้อยยิ่งใจ สลงองค์วายน้อมนำจตุปัจจัยไตยวัตถุตานหมดฝูงนี้ปูจาทบาสธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรจาดกกันท้วน13ชื่อนครกันก็สำเร็จปริปูรณาดีแล้วเล่า เยโตปะนิทากรรมกรรมปาทนายเจ้าสมณศรัทธามุลศรัทธาท่านทั้งหลายจุผู้จุคนมีโดยประการสันใด สมิจันตุจุเพื่อปันได้อุดมสมดังกรรมกรรมปาทนาจุเยี่ยมจุภาการขอบุญกินบุญตานพกห่ม เพื่อได้เป็นชัดจ้องร่มเต็มตนอยู่มนุษย์โลกบางคนเมื่อได้อยู่ดีกินดีมีสลีตีคาอายุมั่นยืนยาวเพื่อได้โชคได้ลาภลาภาสการกระทำอันใดคือสำเร็จสมปณิธานใจไฟจุน้อยใหญ่ยิ่งใจ ตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปเมื่อหน้าแม่นตันทั้งหลายจะพากันไปสู่จตุทิศาอัฏฐทิศาวันตกวันออกหนใต้วันเหนือ กระทำกิจการงานใดขอให้เกิดพ้นสัพพะทุกโศกโรคภัยเคราะห์ร้ายทั้งหลายขอเรืออย่ามาปอกขอทางวันออกอย่ามาใกล้ ขอทางใต้อย่ามาพ้นขอทางวันตกอย่ามาถูกมาต้องเป็นฟ้าพระเคราะห์เอาเคราะห์เดือนวันยาตก มาวันนั้นทุกวัน วันนี้ตั้งแต่นั้นตั้งแต่ ไปตั้งแต่อายุวัน โก มีอายุยืนยาวสุขี วัฑฒโกมีเงินทองมากมายสุขีพลังสิริวัฑฒโก
หุ้นหุ้น หุ้น
มีสิริงามประการครบถ้วนยสวัฑฒโก
ระวังขาย
มียศ
อ่านก่อนอ่านก่อน
ยศเจนบลวัฑฒโก มีกำลังอุดมภายนอก
อ้าว
วัณณวัฑฒโก มีผิวพรรณงามหนุ่มหมอกก็ตา สุขวัฑฒโก จำเริญยิ่งสุขา โหตุ สัพพทา ในกาละทุกเมื่อ จุ่งจักมี สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 พ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกทุกท่านครับ เราท่านทั้งหลายก็ได้ร่วม การสดับรับฟังพระธรรมเทศนา สืบสานประเพณีตั้งธรรมหลวงล้านนาเตศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ เนื่องในเทศกาลประเพณียี่เป็งมาตั้งแต่ 6 โมงแต่เจ๊านะครับ มาจนถึงขณะนี้เวลา 20 นาฬิกา 25 นาทีแล้วนะครับ ก็ถือเป็นการจบการแสดงพระธรรมเทศนา และก่อนที่เราจะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา ณ โอกาสนี้นะครับ จะได้กราบขอเมตตาบารมีหลวงพ่อพระเดช
เรื่องราว ของพระพุทธเจ้า ย้อนหลังไป พอจะเคยได้ยินว่าพระเจ้า 500 จาติพ่อง แต่อันนี้เป็น อยู่ใน ทศชาติ ก็คือ 10 จาติย้อนหลัง ตี้ พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีต่างๆ อันนี้ฮ้องว่ามหาจาติ คือจาติตี้ 10 ย้อนหลัง หนึ่ง สอง สาม ตี้ฮ้องว่าจาติตี้ 10 คือมหาเวสสันดรชาดก ก่อนตี้จะมาเสวยชาติเป็นเจ้าชาย พระเจ้าเวสสันดร พระเวสสันดรเป็นหน่อเนื้อเจื๊อมหากษัตริย์ เป็นราชวงศ์ เพราะนั้นเป็นเรื่องราวตี้ทุกอย่างมาจนถึงบารมีตี้ฮ้องบารมี 10 ทัศ อันนี้เป็นตานบารมี เอาตานเป็นหลัก มาจนถึง 2 ทุ่มกว่า เกือบ 2 ทุ่มเกิ่ง เป็นเรื่องราวตี้ยาวพอสมควร ตี้ยาวอย่างนี้ แต่ถ้านำมาเล่ามาอู้ ก็จะประมาณสักชั่วโมงก็จบละ พญาสัญชัยพระนางผุสดีผู้เป็นพระบิดาพระมารดา ได้ไปอัญเชิญ พระเวสสันดร และนางมัทรีซึ่งถูกขับไล่ออกจากบ้านจากเมืองไปอยู่เขาวงกต แล้วก็ได้ปีกมา ไป เพราะว่านิมนต์เนาะ พระองค์เปิ้นไปบวชเป็นฤาษีชีไพรปฏิบัติธรรม จะอยู่วัด ป่าฮักป่าพงไพรถึงแม้จะตกอยู่ในภาวะสถานการณ์ที่ ลำบาก ก็บ่ได้ทอดได้ทิ้งกัน เอาใจใส่ดูแลผ่อคอย แม้จะ แสดงกิริยาอาการ ของพระเวสสันดร เพื่อ ให้นางมัทรีนั้น ได้หัน บางทีพระองค์ก็แกล้งแสดงความโกรธความเกลียด ทะลึงตึงนังใส่นางมัทรีก็ อดทนอดกลั้น ในที่สุดก็พอได้รู้ว่าพระองค์นั้นมุ่งโพธิญาณ บ่ได้เพื่อส่วนตัวอย่างเดียว เพื่อคนส่วนอื่นส่วนรวม ถ้าได้โพธิญาณ ได้บำเพ็ญแล้วได้ไปตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า ก็จะมีโอกาสได้ ตรัสรู้ธรรมเอามาสั่งมาสอน คนในโลก เพื่อได้รู้ ทีนี้พระองค์มุ่งโพธิญาณอย่างนั้น เพราะนั้นในเนื้อเรื่องเนื้อหา จะหันว่า มีคติธรรมนักหนาปาป้าง ถ้าเราได้จดได้จำ แล้วก็นำเอาพระจริยวัตร ของพระพุทธเจ้าในขณะเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร แล้วเอาเนื้อเรื่องเหล่านั้นไปพินิจพิจารณา แล้วไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้ชีวิตนั้นบ่ตกต่ำ จะทำให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรือง จะทำให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าเราได้ ฟังแล้วเอาไปเป็นข้อคิด เอาไปเป็น ข้อพินิจพิจารณาก็จะเกิดสติปัญญา เพราะนั้นโดยอานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านทุกคน ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญ ในการฟังธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก เรื่องราวจริยวัตรของพระพุทธเจ้าในขณะเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร เป็นชาติอันยิ่งใหญ่ บำเพ็ญทานบารมีก่อนที่จะมาเสวยพระชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ขออานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านทุกคนได้ตั้งใจได้กระทำบำเพ็ญมา ได้มารับเป็นเจ้าภาพก็ดี ในแต่ละการแต่ละการได้มาฟังก็ดี ก็ขอบุญกุศลคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้มาเป็นห่มเป็นเงา ได้ให้ทุกท่านทุกคน ได้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบาน หื้อเจริญรุ่งเรืองในวิถีชีวิตครอบครัวหน้าที่การงาน มุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด หื้อสมความตั้งใจเบิดทุกประการเทอญ
สาธุ ครับ พ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับ ก่อนที่เฮาจะได้กล่าวคำแผ่เมตตานะครับ ก็ขอประกาศหื้อกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกๆคน ที่ได้ร่วมกิ๋นร่วมตานร่วมสดับพระธรรมเทศนามาตวยกั๋นตั้งแต่เมื่อเจ๊านะครับ ปรากฏว่าเปิ้นมีกัณฑ์ของป้ออาจ๋ารย์ หื้อกับอาจ๋ารย์นึ่งกัณฑ์นะครับ ปัจจัยจ๋ำนวน 3,000 บาท โอกาสนี้นะครับ ด้วยบุญญา ด้วยบุญบารมีที่เฮาได้สดับตับฟังพระธรรมเทศนาตวยกั๋นมาตั้งแต่เจ๊า อาจ๋ารย์ขอมอบน้อมถวายปัจจัย 3,000 บาทนี้ สมทบทุนเป๋นก้าอาหารก๋างวันของนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษา เพื่อว่าตางคณะกรรมการโรงเรียนจะได้ใจ๊เงินส่วนนี้หื้อเป๋นประโยชน์ต่อไป ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องศรัทธาสาธุชน ตี้เฮาได้ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานกั๋นมาตั้งแต่ 7 โมงเจ๊า มาจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้ 2 ทุ่มเกิ่ง ได้ปัตตานุโมทนาตวยพร้อมเดียวกั๋นตวยนะครับ สาธุ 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 ขอเจิญคุณสมศรี ทองคำ ได้เป๋นตั๋วแทนน้อมประเคนถวาย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมราชศึกษา ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัฒน์ ท่านจะได้มอบเอาในสลึงนี้ไป น้อมประเคนถวายจำนวนยอดทั้งหมด 3,000 บาทนะครับ ขอถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับ ครับ พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกๆ ท่านครับ ก่อนที่เฮาจะได้กลับบ้านไปสู่เคหสถาน โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์และเชิญทุกๆ ท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแผ่เมตตาตามล้านนาประเพณีเฮาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย ตุ โน นิ จังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยหนตุโนนิจังยังกินจิกุสรังกตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโอนโตเยเตวาสามิงทาเนอติกานาติกายุกาสตาหนตุสัพพสัตตานังสุขียตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยตากาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยตากาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยตากาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยกาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพพสัมปตินังสามิจันตุโว วันตา มิพุทธังสัพพเมโตสังฆมาตาเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพเมโตสังฆมาตาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพเมโตสังฆมาตาเมพันเตวันตามิคาโร ปัจจายาริเยสัพพเมโตสังฆมาตาเมพันเตวันตามิกัมมาทานังสัพพเมโตสังฆมาตาเมพันเตวันตามิอาลาเมพัทธสีมายังสัพพเมโตสังฆมาตาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนสุปฏิทิตาสรีรธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสักการังสัทธานาคโลเกเทวโลเกพมโโลเกจัมโพธิ ลังกาทิเปสริระธาตุโยเกสธาตุโยอะระหังสธาตุโยเกติยังกันธากุติจตุราสิติสหัสเสธัมมขันเตสเปสัมปทาเจติยัง หังวันตา มิสัพพะโส โอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระเดชพระคุณ หลวงพ่อประธานสงฆ์ในวันนี้ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะครับกล่าวคำวันตาน้อยพร้อมกันครับ วันตา มิภันเตสัพพังอาปาราทังกัมมังทาเมภันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญัง อังหา ปังสา ธุ สาธุอนุโมทา มิ
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพ
สาธุครับและสุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านได้กราบลาพระสงฆ์โดยพร้อมกันนะครับหันตทานิมยังพันเต
ลัง
อาปุชามะ พหุกิจจามยัง พหุกรณียา
ยัสสะทานิตุมเหกะลังมัญญาธา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต ขอเชิญทุกท่านได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันในครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิพุทโธเมนาโถ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ
ขอเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นเน้อ
ครับก็เป็นอันเสร็จพิธี สมบูรณ์ 100% นะครับสำหรับในวันนี้ การตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก13 กัณฑ์เนื่องในเทศกาลสืบสานประเพณียี่เป็งล้านนาประจำปีพุทธศักราช 2566 วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ ท่านอาจารย์ ในนามของมัคคนายกวัดพระสิงห์วรมหาวิหารในนามของพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารในนามของท่านอาจารย์ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัฒน์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต 1ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร และก็ในนามของท่านอาจารย์ท่านพระครูวินัยธรชัชวาลชวนปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับก็ขอขอบคุณและอนุโมทนา กับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกทุกท่านทุกทุกคนขอบคุณกับคณะท่านเจ้าภาพทุกทุก กันนะครับที่ได้มารับเป็นเจ้าภาพตั้งแต่กันที่ 1 ตัดสปอนมาจนถึงกันสุดท้ายนครกันในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอกาสหน้ามาร่วมกันใหม่เด้อไปถึงวัดพระสิงห์นะ มีการมีงานก็ขอเชิญมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันแถม โอ้ อยู่ดอยหล่อ พี่น้องบ้านดอยหล่อ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเด้อ